ความเป็นไทยโดดเด่นด้วยภาษาอักษราล้วนหลากมากความหมาย เสน่ห์เสียงสูงต่ำคำคมคาย ร่วมสืบสายสารคุณค่าภาษาไทย เพราะภาษาไทยคือหัวใจของชาติ การปลูกฝังให้น้องๆรักและภาคภูมิใจในความสวยงามของภาษาไทยจึงเป็นสิ่งจำเป็น วันนี้กิจกรรมวันพุธเรามีกิจกรรมครีมบีมเตยซุปเปอร์น้องแคสายโชว์เพื่อพาน้องๆนักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวละครในวรรณคดีไทย ผ่านเกมเติมอักษรในช่องว่าง สร้างตัวละครของท่านสุนทรภู่ เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ รับรองสนุกแน่ๆ
อ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง
ใหม่ พิมพ์มาใหม่
อ่ะเป็นคำตอบที่ โอเคตัวละครสำคัญตัวเอกเลยเป็นไม่ไปดีกว่าเนาะ
ไม่บอก ไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่เป็นตัวละครสำคัญ
ไม่บอก ไม่บอกให้เดา ให้ทายตัวอักษรมาก่อน
อามือจับหูไว้พร้อมกัน พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
แกนยกก่อน
แคน
แกน แกนนายกก่อนจะจับ จัมโบ้ไปจัมโบ้
อะไร วะ
อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอมีตัวอะไรบ้างถึงจะเป็นคำว่าหมาในคำตอบ
ใช่ มอม้า อะไรอ่ะถูกเลย
มีตัวอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะ มอม้า
อ่าต่อไป มาอีก
ไม้อะไรต่อ ไม้โท
ไม้โท
สระ รอเรือเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย อะไรอ่ะมีอะไรผสม
ตอบได้
ไหม
คำคำถามนี้ง่ายเกินไป
ง่ายเกินไปเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายเราจะยากกว่านี้เอาคำถามสุดท้าย
โอเค คำถามสุดท้ายลองสังเกต ช่องว่างแล้วก็ลองเติมดูซิว่าตัวละครในวรรณคดีอะไรน่าจะถูกต้อง ตัวอักษรอะไรดี
ใครพร้อมแล้วยกมือ นวินนวินอ่ะปหนึ่งตอบว่า
นาวิน ตัวอะไรดี ตัวอะไร
พยัญชนะตัว
ตัวอะไรคะ รอ
รอเรือ
เป็นคำตอบที่
รอเรือครับ
ยังไม่
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกอะไรอีกไหนมีใครจะตอบ
ไอคิว
ไอคิว ดอเด
ดอ เด็ก
็กเป็นคำตอบที่
ยังไม่
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถู ก
ต้นหอมต้นหอม
อ่ามสามมสามอ่ะ
พลอยพลอย
ร้อย
ฮะ
ชีเปื่อยเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ยังไง
อ่ะ
ครูเขาบอกมาดิ
ช่วยกันเขียนคำว่า
ชีเปลือยสระ อือ ออ่าง
แล้วก็
ยอยักษ์
อ่า
อ่าถูกต้องให้ตัวเองหน่อย นักเรียนได้รู้จักตัวละครอะไรบ้างที่เราทายไปหนึ่งเลยคือ อ่าม้านิลมังกร ชีเปลือย
สาม
สินสมุทรอ่านักเรียนสามารถเอาไอเดียนี้ไป วาดรูปให้สวยงามได้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูกีคุณครูบีมและคุณครูเตยขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ สวัสดี
Okay. Yeah.